สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่9มกราคม2565นะครับอตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหน้าวัดศรีสาคามอําเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อประมาณ14นาฬิกา50ที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ยได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีรถยนต์เก๋งคันสีแดงนี่นะครับซึ่ง จอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเป็นรถยนต์เก๋งสีแดงคันนี้ามาจอดบริเวณณนะตรงนี้เป็นที่ทําการกํานันตําบลบ้านแหลมนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ขับรถคันสีแดงนี้เนี่ยก็ได้ลงมาจากรถนะครับแล้ก็พร้อมอาวุธปืนซึ่งอาวุธปืนที่เห็นด้านในเนี่ยครับก็จะเป็น อาวุธปืน m 1 6นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าของรถคันนี้เนี่ยได้ลงมาพร้อมปืนปืน m 1 6นะครับเมื่อลงมาปรากฏว่าอาอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับก็ได้เกิดมีรถจักรยายนยนต์มาเฉี่ยวชนผู้ที่ขับผู้ที่ลงมาพร้อมอาวุธปืนนะครับจนทําให้เบื้องต้นเท่าที่ตารวจแล้วก็สอบถามชาวบ้านแถวนี้ก็คือ,อ รถจักรยานยนต์ชนกับผู้ที่ถือปืน M16 จนทําให้อาวุธปืน M16 เนี่ยตกลงไปและก็ยังไม่ได้ยิงกับใครนะครับแล้วก็ทางเจ้าหนี้ตํารวจก็เลยจับผู้ที่มีอาวุธปืนที่ลงมาอยู่บนถนนนี้ได้นะครับคนที่มีอาวุธปืนนะครับอยู่ในรถคันนี้นะครับปืนที่เห็นยืนรถเป็นปืน M16 กนะครับก็ตกอยู่บนถนนแล้วก็นํากลับไปเก็บไว้ในรถคันนี้นะครับส่วน ผู้ได้รับบาเดเจ็บที่เป,เ,ปเป็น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 คนถูกชนก็คือคนที่ถือปืนนะครับแล้วก็อตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจบัลแลมนะครับก็อสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อสืบสวนหาความจริงนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆก็จะต้องอสืบสวนกันต่อไปนะครับทางนี้เจ้าที่ตำรวจสอบพับัลแมนะครับอยู่ที่เกิดเหตุได้อาการในส่วนของรถไว้นะครับซึ่งเป็น วัตถุพยานนะครับพร้อมในรถมีปืน M16 อยู่ด้วยนะครับก็ในส่วนของทางแนวทางการสืบสวนสอบสวนก็ต้องอเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ตารวจนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตารวจสพบ้านแหลมก็ลงมาที่เกิดเหตุแล้วนะครับย้ำอีกทีนะครับตรงบริเวณที่รถจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นนะ่ยบริเวณนี้ตรงข้ามกับรถนั่นคือนะครับที่ำที่ทำการกันันตำบลบ้านแหลมนะครับตรงนี้นะครับก็อยู่ ตรงข้ามกับรถนะครับซึ่งแนวทางการสืบสวนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผู้ก่อเหตุที่ลงมาจากรถพร้อมปืน M16 เนี่ยจะยิงใครเพราะว่ายังไม่ได้ยิงนะครับเกิดเหตุจักรยานยนต์มาชนผู้ที่มีปืนซะก่อนจนปืนตกทําให้ไม่เกิดการยิงกันเกิดขึ้นนะครับก็เบื้องต้นสรุปรายงานเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผู้ดเกี่ยวข้องทางเจ้าที่ตารวจทางเจ้หน้าที่พิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆมาเนี่ยจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ